กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตพูดถึงกันมาสักพักว่า นารา เทพนุภาและซีดี กันต์ธีร์ดูสนิทสนมกันมาก จนหลายคนก็ตั้งคำถามว่าทั้งสองนั้นกำลังศึกษาดูใจกันอยู่หรือเปล่า งานนี้พอเจอสาวนาราเจ้าตัวบอกยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์เรื่องความรัก ขอโฟกัสเรื่องงานและธุรกิจนำเข้าเสื้อผ้าที่ทำร่วมกับเพื่อนก่อน
ถามว่ามีไหมมีค่ะเราก็อยากทำให้แบบมันเป็นเอกลักษณ์ของเราด้วยเหมือนกันซึ่งเรื่องเนี้ยคุยกันมานานมากเราก็กำลังระดมทุนกันอยู่นะคะก็ถ้าเกิดว่าอยากมีแบบว่าเสื้อผ้าแบบใหม่ๆแปลกๆแบบว่าสไตล์แบบเผื่อใกล้เคียงกันไงอ่ะก็ระดมทุนกับร้านพับเพียบก่อนแล้วเดี๋ยว <laughs> จะไปจัดเสื้อผ้าแบบที่มันเป็นแบบสไตล์เราคือเราเองเราก็ชอบเสื้อผ้าหลายแนวมากๆคือไม่ได้บอกว่าแบบจะต้องเป็นเสื้อผ้าเราอย่างเดียวเท่านั้นแต่ร้านเราอ่ะเน้นมากก็คือลูกค้าต้องใส่ซ้ำได้เท่านั้น
นี่สามารถบอกระยะเวลาได้ไหมคะว่าแบบจะประมาณกี่ปีหรือ
โอ้ อันนี้ก็คิดว่าไม่น่านานนะคะ เพราะว่าเป็นแผนที่แบบอยากทำอยู่แล้ว ใช่ค่ะ อยากทำอยู่แล้ว แต่มันต้องใช้เวลาจริงๆ แล้วเราแบบซีเรียสนิดหนึ่ง
แล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็ขายเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเหมือนเราก็อยากทำให้มันแบบจริงจังมากขึ้น แต่ว่าพอมันมีละครมีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย เหมือนยังเป็นคนแบบว่า control หรือจัดการตรงเนี้ยได้ไม่ดี แต่ก็พยายามจะทำให้แบบว่ามันได้ไปได้ทั้งคู่
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่อะไม่ใช่กลุ่มแฟนคลับอย่างเงี้ยค่ะคือ ทำไมถึงไม่ใช่กลุ่มแฟนคลับเพราะเราไม่ค่อยโปรโมตหรือว่ายังไง
หนูคิดว่ามันด้วยสไตล์อะค่ะ แต่ละคนมีสไตล์ที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งพอมาจะบอกว่าแบบว่าคนลูกค้าเราเป็นแฟนคลับเราไม่เป็นแฟนคลับเรา คือหนูไม่ได้มาตรงนั้นนะคะ แล้วก็หนูเองก็ treat แฟนคลับเหมือนเพื่อน ก็เลยไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องเป็นใคร พอเราทำหน้าที่เป็นแม่ค้าเป็นคนขายของอะค่ะ เราก็อยากขายให้กับทุกคนลูกค้าหรือใครที่แบบสนใจงานของเราสนใจชิ้นงานที่เรา present ออกไปดังนั้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแฟนคลับนะ จะต้องเป็นใครนะ เพราะว่าเราเองก็อยู่ในฐานะแม่ค้าแล้วก็ทำงานเป็นนักแสดงแค่ตอนอยู่หน้ากล้องอะค่ะแค่นั้น
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ